ท่วมมากท่วมน้อยก็แล้วแต่ปริมาณน้ำของแต่ละปีนะครับสรุปก็คือในสภาพจริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าการพัฒนาภาคเศรษฐกิจ ของทั้งหมดเลยในน้ำภาคกลางนะครับ สถานการณ์ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับมาดูตัวตัวปริมาณน้ำท่าที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับห้าสิบสี่ปริมาณสูงสุดที่ สี่พัน ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหกร้อย กว่าๆนะครับ ถ้าถ้าย้อนหลายๆปีย้อนหลังถ้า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 ท่านไหนเคยเปิดข้อมูลนะครับฝนตกหนักตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนามิถุนากรกฎาคมมาจนถึงจังหวัดชัยนาทนะครับหลังจากนั้นก็มาบ่าออกที่ มันมันไม่เยอะมาก นะครับแต่มันบ่าออกไปสองข้างพอบ่าออกสองข้างปีสองพัน เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าที่น้ำท่วมใหญ่มีบางส่วนที่มันบ่าตั้งแต่นครสวรรค์ผ่าน ลุ่มน้ำกรกฎาคมปกติจะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าปีห้าสี่สังเกตนะครับมันต้องระบายเยอะเพราะฉะนั้นถ้าภูมิพลระบายเยอะด้วยจากนครสวรรค์มันจึงตุลาขึ้นมาหมื่นสอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์คือเต็มอ่างเพราะพฤติการเต็มมานะครับอันนี้คือต้องทำความเข้าใจว่า มันมหาศาลจริงในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหานะครับเขื่อนทั้งสองตัวนี้ก็พยายามจะเห็นว่าปริมาณน้ำนครสวรรค์เพิ่มขึ้นเยอะมาก ตัวอ่างสอง นะครับเพราะฉะนั้นอ่างนี้ อย่า ไว้นะครับ นะครับอันนี้คือทำความเข้าใจนิดนึง ผมยกตัวอย่าง ถ้าใครจำภาพน้ำท่วมปีสองพัน คือคือปีนั้นเนี่ยฝนมันดูพายุเดเพรสชันมันผ่าเข้ามาก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลเซ็นแล้วทุกโครงการต้องเร่งทำให้เสร็จโดย
แล้วก็หวังว่าจากนี้ไปแล้วก็เครือข่ายต่างๆจะนำผล
ในของอยุธยา ว่าเราเริ่ม โครงการการจัดการน้ำหรือการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย มันมากเกินไปไหมนะครับ ผมยังจะเอา แคบๆแค่จังหวัดนครศรีอยุธยาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไปดูงานธรรมชาติได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฝน ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะตกในภูเขา ยี่สิบกว่าเนี่ย เราได้เงินหมื่นไม่ได้คำนึงถึงว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไง เหลือไม่ถึงแสน ที่สามารถเก็บกักน้ำได้
เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะแผนงานหลักสามโครงการของรัฐบาลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอกาสร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ